ท่านผู้ชมครับเราไปกันที่อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานีกับคุณชวนหลีกภัยกันดีกว่านะครับวันนี้ตอนเพนๆครับคุณชวนหลีกภัยสสบัญชีรายชื่ออดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อดีตนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปยังโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามตำบลลานสักอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีเพื่อพบปะพูดคุยให้กำลังใจและร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวของครูและนักเรียนทั้ง 23 รายและได้มอบเงินช่วยเหลือให้แก่ครอบครัวจำนวนหนึ่งผ่านสำนักงานคลังจังหวัดอุทัยธานีครับ โดยนายชวนได้บอกว่าได้มีโอกาสให้กำลังใจพ่อแม่ตายายของเด็กนักเรียนและครูพร้อมทั้งได้มีโอกาสอภิปรายในสภาร่วมกับสมาชิกและได้ให้ข้อสังเกตไว้ข้อหนึ่งว่าปัญหาเรื่องคุณภาพของยานพาหนะที่ใช้ซึ่งทุกคนคงทราบเรื่องนี้กันดีแล้วและพูดถึงเรื่องนี้กันอยู่แต่ตนก็ได้ตั้งข้อสังเกตเช่นเดียวกันว่าการไปทัศนศึกษาของนักเรียนนั้นถือว่าเป็นประโยชน์ไม่ควรไปยกเลิกเพียงแต่ว่าต้องจัดระบบให้เหมาะสมว่าควรจะไปไกลแค่ไหนนักเรียนควรเป็นชั้นไหนอายุเท่าไหร่ซึ่งประเด็นที่สมาชิกพูดกันมากก็คือคุณภาพและความปลอดภัยของยานพาหนะซึ่งก็ขอให้โอกาสนี้ขอบคุณแทนพี่น้องชาวอุทัยธานีที่สวัสดิการทั้งหลายรวมทั้งเงินเยียวยาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่มีส่วนร่วมเหนือสิ่งอื่นใดคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตลอดจนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ที่ทรงห่วงใยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นายชวนกล่าวว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็ถือเป็นครั้งที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งของประเทศเราหรืออาจจะของโลกที่เราสูญเสียคนด้วยอุบัติเหตุแบบนี้ถึง 23 คนและบาดเจ็บอีกรวมแล้วกว่า 50 คนตนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นการเตือนใจทุกฝ่ายให้ระมัดระวังและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องระมัดระวังอย่าให้สิ่งที่ไม่ถูกต้องปล่อยผ่านไปก็เชื่อว่าเป็นวิธีป้องกันที่ดีที่สุดอีกทั้งประเทศของเราถือเป็นประเทศที่เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนเป็นลำดับต้นๆของโลกด้วยเป็นเรื่องที่จะต้องวางมาตรการในการแก้ไขกันอย่างจริงจังและเร่งด่วนนะครับ